วันนี้ที่ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานปลูกต้นไม้ ในโครงการ เจ็ดสิบสอง พื้นถิ่นพันไม้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อฟื้นฟูและรักษาสภาพป่าต้นน้ำ รวมทั้งการคืนสภาพโครงสร้างของระบบนิเวศให้กับผืนป่า โดยมีนายกำพลสิริรัตนนท์ รองผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้าราชการ และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมปลูกต้นไม้ หนึ่งหมื่น ต้น บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ อาทิ ต้นพยูง มะค่าโมง พยอม ประดู่ป่า อินทนิน ขี้เหล็ก สะเดา มะขาม ขนุน และไผ่ ซึ่งเป็นพันไม้พื้นถิ่นดั้งเดิม ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในท้องถิ่น บางชนิดเป็นพืชสมุนไพร และอาหารให้แก่ประชาชน รวมถึงสัตว์ป่า โอกาสนี้มีการแจกกล้าไม้พื้นถิ่นให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรม นำกลับไปปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว